โยเฮสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับรายการ NawGamer TV กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ บงจะมาสอนวิธีทำให้สกินหัวหายให้ดู อย่างแรก ต้องมีสกิน ต้องมีนี้ หาโหลดได้ใน Play Store พิมพ์เข้าไปว่าสกินนะคะมันก็จะมีไอหัวนี้ขึ้นให้ ก็ไปโหลดมากันนะคะ หาโหลดได้จาก Play Store พอโหลดได้ก็กดเข้าไป ก็จะขึ้นหน้านี้ อันนี้ก็สกินที่บุ้งแต่งเองทั้งนั้นเลย เนี่ยนี่ของน้อง นี่ก็ของน้อง นี่ของเขาอันนี้ของบุ้งเอง อันนี้ของน้องหมดเลยเนี่ยแต่ของบุ้งหรอกแต่บุ้งเอาของน้องมาใช้ เป็นบางทีเนาะ ไม่กดเพิ่มสกินอ่ะ กดเข้าไป ก็จะเพิ่มมาอย่างนี้ใช่ไหมก็ มีติดตัวใช่ไหม คะก็ เท่าไป ทำอย่างนี้นะอยากให้ส่วนไหนหาย สมมติ คนอยากให้ หัวหาย คุณก็กดเข้าไปตรงสี ตั้งตรงนี้เนี่ยกดเข้าไปตรงสี แล้วกดอันที่สอง แล้วก็ลบเลย จะให้หายไปกี่หน้าดี ถ้าอยากให้หายไปครึ่งหน้าก็ กดครึ่ง อยากให้หายไปแค่ส่วนข้างหน้า ก็กดแค่ส่วนข้างหน้า นะคะ อันนี้ทีนี้อาจจะหลายๆคนก็อาจจะรู้กันบ้างแล้วนะ บุ้งว่านะ ถ้าคนรู้แล้วก็รู้ไป อันนี้สอนให้ แต่สำหรับคนที่ไม่รู้ บุ้งก็เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองนะบุ้งลบแขน ของน้องแต่แล้วบุ้งก็ออก บุ้งก็คิดว่าเป็นสีผิวเหมือนเดิมไง แล้ว บุ้งก็หันมาดูมันก็หาย เลยว่า ลองรีวิวดู อาจจะได้ ก็ได้ ถ้าอยากเห็นบุ้งเล่นกับพี่ท็อปในเซิร์ฟเวอร์ก็เล่นได้ ก็มาเล่นได้เฉพาะ ตอนบ่ายวันนี้ใครจะเล่นกับบุ้งอะนะ โอเค โอเค มา อาจจะแหลกนิดนึงนะเนี่ยของบุ้งยังแหลกเลย รอ ก็อาจจะคลิปนี้อาจเป็นคลิปที่ยาวแล้วนะสำหรับตัวเอง โอเค แหลกอย่างแรงเลย โอเค อันนี้ก็ลบไป อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะ เครื่องบุ้งแม่แรง เอ๊ะเครื่องใหม่โหลดคามาเล่นก็แฮงเลย เดี๋ยว นี่ ก็จะได้อย่างนี้ก็ออก กลับมาอย่างนี้ก็จะกินหัวหายมาแล้ว แทนที่ว่าจะกดอย่างนี้เดี๋ยวจะได้หาย เนี่ยกด ตรงตัวตัวก็หาย แขนหาย แขนหายออกมา มันก็ยังเป็นแขนเหมือนเดิม เห็นไหม แต่บุ้งมีวิธีที่ดี อาจจะทำให้ท่านผู้ชมดูกันแล้ว ก็เห็นไหม ก็ใช่เลย มีหัวกดค้าง กดเซฟตรงนี้ โอเคนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ